สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่3พฤษภาคมคศ2023จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์แม็กจันดีหรือคุณวิชาญจันทรวิสูตรนะครับโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แฟนหมัดมวยได้ชมกันนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.15 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก168นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยที่พักยก168นะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมใส่นี้ครับ สุดยอดนะครับเท่เหลือเกินครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับ ไม่เสียเวลาเราไปดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบัวขาวสมรการโยธาหรือสอรวมชัยนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่าย AK 5 พยัคฆ์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านซุปเปอร์ไฟท์สอบุญชัยชกกันในพิกัด104 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบัวขาวสมรการโยธาชั่งน้ำหนักได้ 104.7 ลดไป 0.7 นะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์ไฟท์สอบุญชัยชั่งน้ำหนักได้ 105.9 ลดไป 1.9 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์ไฟท์สอบุญชัยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแต่ถ้าว่าความทรหดเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซุปเปอร์ไฟท์สอบุญชัยนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านบัวขาวสมรการโยธานะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงแล้วก็ เตะตั้งขาขวางหน้าดี แล้วก็เป็นมวยอาวุธหลากหลายครับอาวุธหนักทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านบัวขาวสมรการโยธานะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านบัวขาวสมรการโยธานะครับก็ชนะคะแนนทางด้านฉมวกเพชรสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 266 ที่ดอนเมือง แล้วก็ชนะคะแนนทางด้านใจเด็ดสอร่มเย็นเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมือง แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อก F1 เพชรมวยไทยในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 15 เมษายน 266 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านบัวขาวสมรการโยธานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์ไฟท์สอบุญชัยนะครับก็ไฟล่าสุดชนะน็อกทางด้านพันดุโจสุโขทัย ในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์ไฟท์สอบุญชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านบัวขาวสมรการโยธานะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทุกยกนะครับคู่ที่ 1 วันนี้ผมออกไปที่ทางด้านบัวขาวสมรการโยธาให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน 3A สเทวาพิทักษ์นักชกจากจังหวัดน่านซ้อมที่จังหวัดน่านนะครับเคยชนะทางด้านวีรพลสอพายดำมาแล้ววันนี้มารีแมตช์ไฟกันอีกครั้งนะครับในพิกัด 122 ปอนด์ใครจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับจะล้างตาได้สำเร็จหรือจะย้ำแค้นสำเร็จก็ต้องติดตามนะครับ ส่วนเมื่อเช้านี้ทางด้าน 3A สเทวาพิทักษ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนวิรพลสอพายดำหรือวิรพงศ์สอพายดำหรือสจอดิศักดิ์วังเจ้านะครับ ก็ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 121.6 ขาดไป 0.4 ครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนสไตล์การชกของน่านวีรพลสอพายดำนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมครับเปิดเกมขวาคอล็อกตีปั้มตีเหนียวแน่นบูดุดันไปปลายแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าครับวันนี้จะมาแก้มือโดยเฉพาะจะมาสางแค้นโดยเฉพาะเพราะว่าไฟที่แล้วนี่คู่ขี้สูสีแต่ถ้าว่าไปเสียนิดหน่อยครับเสียฟอร์มนิดหน่อยช่วงปลายยกแต่วันนี้มาดีซ้อมมาดีครับหวังมา แก้มือโดยเฉพาะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน วีรพลสอพายดำนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้าน 3A สอเทวาพิทักษ์นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเหลี่ยมตัวดีอาวุธครบเครื่องเคยชนะมาครับนี่คือสไตล์การชกของนั่น 3A สอเทวาพิทักษ์นะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้าน 3A สอเทวาพิทักษ์นะครับก็ชนะน็อกทางด้านเด่นเชียงรายยกฟ้ามวยไทยในยกที่ 3 เมื่อที่ 1 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรแท้สอเถรพัฒน์นักชกจากสปป.ลาวเมื่อที่ 5 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน 3A สอเทวาพิทักษ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านวีรพลสอพายดำกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนทางด้านเพชรคีรีพักยก 77 เมื่อที่ 5 กันยายน 2565 ที่ดอนเมืองแพ้นอกให้กับทางด้าน เชือดสอสำอางยิมในยกที่ 2 เมื่อที่ 3 ตุลาคม 2565 ที่ จังหวัดพิษณุโลกและก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนทางด้าน 3A สอเทวาพิทักษ์เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2566 ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน วีรพลสอพายดำนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยแก้มือนะครับผมออกไปที่ทางด้านวีรพลสอพายดำนะครับวันนี้จะมาสางแค้นครับย้ำแค้น หรือจะสางแค้นก็ต้องติดตามแต่ที่แน่ๆวันนี้ปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับออกไปที่ทางด้านวีรพลสอพายดำวันนี้เขาจะมาสางแค้นจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีหรือเกียรติหมู่เก้าหรือสิทธิโสภานักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับลูกชายของเจ้าแสนชัยจิระเกียงไก่นะครับหรือจิ้งจอกดำขุนเข่าเขย่าขวดตัวเดียวกันนะครับวันนี้เจอทางด้านพันมงคลสอมงคลการช่างหรือเสมอไหนวอพอ่างทองหรือซุปเปอร์แบงค์ทอไทยสงนะครับก็เป็นมวยมาแทนศิลาเงินลานาโฮนเรสเตอร์ลองนะครับเก่าเก๋าเกมนะครับชกกันในพิกัด 127 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีชั่งน้ำหนักได้ 128.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้านพันมงคลสอมงคลการช่างชั่งน้ำหนักได้ 128.4 ลดไป 1.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับต้องบอกว่าเป็นมวยเก่าเก๋าเกมกระดูกแข็งโป๊กครับเตะหนักต่อยหนักแรงบุดุดันแล้วก็เป็นมวยที่ ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นอาวุธหลากหลายรวดเร็วกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับก็แพ้น็อกให้ทางด้านเพชรลำพูนหมวดดับลำปางเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 265 ที่อตก.แล้วก็ชนะน็อกทางด้านเหนือเพชรทีเด็ด 99 ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็เสมอกันกับทางด้านซามูไรศรีโอปอเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ที่อ้อมน้อยแล้วก็เหลือเวทีไปประมาณ 3 เดือน 4 เดือนครับแล้วก็กลับมาไฟนี้ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับก็ถือว่าเคลื่อนไหวบ่อยกว่านะครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านขุนพลเล็กสอเทียนชัยเมื่อที่ 20 เมษายน 2562 ที่จังหวัดหนองคายแล้วก็ชนะน็อกเพชรน้ำหนึ่งสอวังเสือในยกที่2ในยกที่3นะครับโทษทีเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดชนะน็อกศักดิ์มงคลลูกบุญมีในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านพันมงคลสอมงคลการช่างนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงเคลื่อนไหวบ่อยกว่าร่างกายดีกว่าครับเก่าเก๋าเกมวันนี้น่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกรองไปที่ทางด้าน พันมงคลสอมงคลการช่างนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแมกนัมสอสมหมายหรือบางกอกอะไหล่ยนต์ครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณ2 ปอนด์นะครับชกกันในพิกัด132 กับ 134 ปอนด์ครับนี่คือตัวแปรนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแมกนัมสอสมหมายชั่งน้ำหนักได้ 134.4 ลดไป 2.4 ส่วนทางด้านสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับชั่งน้ำหนักได้ 133.9 ขาดไปจุดหนึ่งครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย ราชดำเนินนะครับสำหรับ สำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับนักชกจากกำแพงเพชรรายนี้ครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาหลายไฟแล้วนะครับก็ สไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าในพันดุ เข่าในอาชีพ แข้งซ้ายแรงของคอล็อกตีเหนียวแน่น มีเข่ายัดไส้แรง และไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณนะครับ ส่วนสไตล์การชกของด้านแมกนัมสอสมหมายนะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ขวางหน้าดันแทงไล่แขน แทงเข่ามีศอกมีหมัดฉลาดหลักเหลี่ยม แล้วก็ ไปปลายนี้ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านแมกนัมสอสมหมายนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของนั่นแมกนัมสอสมหมายนะครับ ก็ชนะน็อกทางด้านดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน และก็แพ้คะแนนเหนือเพชรทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดี เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านแมกนัมสอสมหมายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณกันบ้างนะครับ ก็ แพ้คะแนนโมฮอกเงาะบางกะปิ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 265 ที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนมานาชัยโอบางนา เมื่อที่ 8 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนฮารุนบางมัดคลองตัน หรือมานะชัยเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2566 ที่อ้อมน้อย ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านซ้ำออยน้อยต่อผู้สุวรรณยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกรองไปที่ทางด้านสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณวันนี้ได้ 2 ปอนด์มีผลแน่นอน เพราะว่าเมื่อเช้านี้ทางด้าน แมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์หรือสอสมหมายน้ำหนักมาเยอะครับลดเยอะ จากเดิมพิกัด 131 กับ 133 ปรับน้ำหนักใหม่ขึ้นมาเป็น 132 กับ 134 ผมมองว่าน้ำหนักวันนี้แมกนัมสอสมหมายนี่ลำบากนะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน มวยเข่าในอาชีพออกรองไปที่ทางด้านสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ